อ้าว เจอกันเจอกัน
มาได้
แบบนี้เลย
นี่คือความสำเร็จ เขามาได้ของนี่มายากมาก
ใช่ค่ะโอ้โหเขา
ภูกระดึง
เก่งมากเลยก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่ มันยาก
พี่ยศ
ภูกระดึงอ่ะ
เป็นปีอะไรเนี่ย
อ่า
ไม่รู้ว่าอะไรคนละอัน คนนั้นไปไหนอะ เอาน้ำหน่อยเอาน้ำหน่อย ตกลงยังไงเนี่ย
อ้าวพี่ยศก็ขึ้นมาเลยเหรอ
ล้มยังไง
ไม่ขึ้นยังไงเขาถือพระอยู่
โอเค เอาพร้อมยังพวกเรามาครบยังเนี่ย
เจ๊
ที่มาครบยังที่ที่บ้าน
แตมลงมาแล้วทำ มาเขาบอกเขาเห็น เขาตามขึ้นมาตามขึ้นมานี่แหละ
เอา หายเหนื่อยยังถ้าหายเหนื่อยเดี๋ยวสวดมนต์พร้อมกี่โมงนะโยมขอเช็คเวลาก่อน
สี่โมง
จะสี่สี่โมงแล้วค่ะ
อีกห้านาที
สี่โมงพอดี
อีกห้าอีกห้านาทีสี่โมง
โอเคเราต้องรีบทำเวลาแล้วเดี๋ยวลงไม่ทัน อ้าว
ลงก็ชั่วโมง